สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน เราก็จะมาพูดกันถึงบ้านกกอกอีกแล้ว ปู่มุนีข้างไข่ลุงพลด่าอัจฉริยะ ด่าบูมน้อยร้อยเอ็ด ทั้งที่มุนีไม่เคยรู้จักกับบูม ว่าไปนอนพูดถึงผู้ใหญ่นิ่มอีก ไข่ลุงอร่อย ฮ่าตำรวจก็บอกรู้แล้วรู้แล้วแต่ไม่เคยจับสักทีเนาะ เผยแซดหลุดลุงพลให้ธนกิจซื้อที่ดินให้ การแฉมดดำออกข่าวทุกวัน พยานเริ่มออกมาชี้เป้า หญิงลีจ้างลุงพลสองหมื่นลุงพลบ่นว่าเหนื่อย อัจฉริยะจะเริ่มเชื่อถือได้ไหมหมายยังไม่ออกเลย ไม่อยากรอแล้วอัจฉริยะ มุนีเกาะกระแสด่าหมอปลาด่าอุบวิริยะหน้าแหกหมอไม่รับเย็บ คดีน้องชมพู่ยังไม่โดนจับ คนทำสวนกกอกออกมาแฉ แฉพิรุธพยานปากเอก มุนีเกาะกระแสหวังยอดไลค์อายไหมล่ะ ออกข่าวแบบนี้ ได้ล้าน ข่าวสาระบันเทิงไม่มีประโยชน์ มุนีเหน็บแรง แก่แล้วไม่อยู่ส่วนแก่ ลุงพลยังดังอีกนาน ยังเกาะกระแสได้อีกนานนะมุนีนะ แม้กระทั่งยูทูบเบอร์ก็ยังหากินได้อีกนาน ชาวบ้านชาวช่องยังขายของได้อีกนานนะลุงพลเนาะ เพจดังก็ออกมาแฉตลอดว่าวันชมพู่หาย ตาหว่างบอกไม่เห็นลุงพล ลุงไม่ได้ไปหาน้องชมพู่ด้วย เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านช่วยกันตามหาความจริงน้องชมพู่